สำหรับใครที่ชื่นชอบหนังผู้ใหญ่แนวพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงแล้วแล้วก็เราขอแนะนำเรื่องนี้เลยค่ะนำแสดงโดยฮิคาริ นิโนมิยะ เธอรับบทเป็นหญิงสาวที่กำลังจะแต่งงานใหม่ แต่อดีตที่ผ่านมาของเธอนั้นไม่ดีเลย เรื่องราววุ่นๆจึงเกิดขึ้น ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มาดามด้วยนะคะ ดู OnlyFans มากกว่า สองร้อย ช่อง อัปเดตทุกวัน สมัครครั้งเดียวไม่มีรายเดือน พิเศษสุดมีไลฟ์สดของน้องๆทุกอาทิตย์ ทั้งหมดนี้เพียงคุณแอดไลน์มาที่ แอท โอ แอล เอฟ เจ็ดเจ็ดเจ็ด อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ ฉากแรกเป็นฉากที่สามีคุยกับนางเอกว่าอยากจะไปไหว้พ่อนางเอกให้เรียบร้อย และเป็นไปตามประเพณี แต่นางเอกไม่อยากให้สามีไปเจอเขา เพราะเขาเป็นคนที่โหดเหี้ยมมาก คืนนั้นสามีทำกิจกรรมกับนางเอก แต่เขาดันจบกิจกรรมไวไปหน่อย แต่นางเอกก็ไม่เป็นไรและเธอได้ตัดสินใจว่าพรุ่งนี้จะพาเขาไปพบพ่อของตน วันรุ่งขึ้นทั้งคู่เดินทางมาเจอพ่อเลี้ยงของนางเอก พ่อเลี้ยงถามล่วงเกินสามีนางเอกไปหน่อย แต่การสนทนาก็จบลงด้วยดี สองสามวันต่อมา พ่อมาที่บ้านของนางเอก เธอตกใจมาก พ่อเลี้ยงบอกกับเธอว่า บ้านดูใหญ่โตมากเลยนะ สามีเธอคงจะรวยมากสินะ ไหนๆเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เอามาแบ่งกันใช้บ้างสิ จะแบ่งเงินหรือแบ่งตัวเธอก็ได้นะ พอพ่อพูดจบ นางเอกก็เดินไปหยิบเงินมาให้พ่อเลี้ยง พร้อมกับบอกว่า รีบๆใส่หัวไปได้แล้ว เดี๋ยวแฟนฉันจะกลับมาเห็น พ่อเลี้ยงจ้องหน้านางเอกอยู่พักหนึ่ง แล้วเขาก็ทำไม่ดีไม่ร้ายนางเอก เย็นวันถัดมาสามีได้ชวนพ่อเลี้ยงมาดื่มโดยที่ไม่ได้บอกนางเอก พอเธอกลับมาเจอเธอถึงกับช็อกไปเลย ดื่มไปได้สักพักสามีของนางเอกก็เมาและเผลอหลับไป พ่อเลี้ยงเลยเข้าไปทักทายนางเอก แรกๆเธอก็ไม่ยอม หลังๆเธอชักจะติดใจ หลังจากนั้นเธอก็ไม่รับรู้รสชาติของสามีอีกเลย ในใจได้แต่นึกถึงรสชาติของพ่อเลี้ยงที่แสนอร่อย จนเธอตัดสินใจไปหาพ่อเลี้ยงด้วยตัวเอง หลังจากนั้นเธอกับพ่อเลี้ยงก็ไปมาหาสู่กันเรื่อยๆ แล้วหนังก็ตัดจบ วาร์ปของหนังอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ ใครอยากให้มาดามสปอยหนังเรื่องไหนแนวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มาดามด้วยนะคะ